สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขวัญอยากชวนเพื่อนๆนะคะ มาร่วมสนุกนะคะ เล่นถามตอบกับช่อง Life Fit คิดบวกนะคะ เดี๋ยวขวัญจะทำคลิปลงให้นะคะ แต่ว่าขวัญอยากให้เพื่อนๆนะคะ ส่งคำถามมาถามได้นะคะ กับคอนเซปต์ที่ชื่อว่า Life Fit คิดบวกนะคะ ว่าเพื่อนๆอยากรู้จัก ขวัญหรือว่าอยากรู้ความเป็นมาของช่อง Life Fit คิดบวกยังไงนะคะ หรือว่าอยากถามคำถามอะไรนะคะ เพื่อนๆสามารถส่งคำถามมาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวขวัญจะทำคำตอบ ส่งเป็นคลิปออกไปให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็จะมี 3 ช่องทางนะคะ ที่เพื่อนๆจะมาร่วมสนุกได้นะคะ ช่องทางที่1นะคะ เพื่อนๆสามารถนะคะ ส่งคำถามมาใต้คลิปนี้ได้นะคะ เดี๋ยวขวัญจะโพสต์ลง YouTube นะคะแล้วก็ขวัญก็จะโพสต์รูปนิ่งนะคะ บนชุมชนบนหน้าช่อง YouTube ด้วยนะคะ ก็บน YouTube ก็จะมี 2 ช่องทางนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาได้ทั้งใต้คลิปและก็ใต้รูปนะคะ ส่วนใครที่ไม่อยากออกสื่อนะคะ ก็สามารถ ส่งคำถามเข้ามาใน inbox บนหน้าเพจ Life Fit คิดบวกได้นะคะ หรือบนใต้โพสต์บนหน้าเพจก็ได้เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ มาทำความรู้จักช่อง Life Fit คิดบวกกันให้มากขึ้นนะคะ ส่งคำถามเข้ามากันเยอะๆนะคะ เพื่อนๆมีเวลาจนถึงวันเสาร์นี้ก่อนเที่ยงนะคะ แล้วเดี๋ยวขวัญจะทำคลิป โพสต์ลงไปให้เพื่อตอบคำถามร่วมสนุกกับเพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ